ปลาดุกปลาดุกทุกคน ใหญ่บ่
บ่นะแต่ด้านผ้า
เออนี่ปลาขาวเนาะ นี่ทุกคน สุกแล้วพร้อมแล้ว
มันจะบอกข้าว
เรียกเขานะ หนึ่งเขามาบักลายหนึ่ง
จะรอดจะรอด
เมื่อไรจานเอามา
มามามาทุกคน
ใส่ถั่วด้วย
อ่ะกับสบายดีพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้จุงคอยมา อยู่ที่ที่ห้วยทุกคนเลยหาปลาอีก กับไม้แล้วก็ มีหลายคนนะมา ดนแล้วไม่ได้มาหาปลาอยู่ห้วยเนาะ เดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศไปพร้อมๆเดี๋ยวนะว่ามันสิได้อยู่บ่มื้อนี้ มื้อนี้อากาศมันร้อนนะ แดดคัก นี่มื้อนี้มาทาง ทางแหทางมองทุกคนนะ อันนี้มอง แล้วก็หลังนั้นทางนั้นก็มองแล้วก็แห อันนี้ของใส่ป่าเนาะเอมานำทางเมื่อกี้นี่เก็บเอา คืออายมาก่อน เราห้อยไปในรถนี่มันเหทุกคนเลยเพิ่มมาหลังเห็นเก็บเอา
โป่งแม่มาหลินไม่ได้แก้ลงมาชุ่มปากเลยนะ
กินข้าวก็ลงน้ำนี่เนาะ เอารถได้ นี่ทุกคน ที่น้ำนี้มันไหลตลอดแล้งตลอดปีเลยทุกคนนะแต่ว่า ถ้ามันเป็นยามฝนแล้วน้ำมันจะเต็มหมดนะ มันจะเต็มหมดเลย โอ้มันนี่อากาศดี ฟ้าแจ้งขนาดเลย อากาศ ร้อนขนาดยามเช้าเอง ตอนนี้เก้าโมงนะเก้าโมงเช้ายังร้อน เดี๋ยวไปหามันปาดผงกัน โอ้ร้อนแดด ฟ้าแจ้งขนาดเลยทุกคนเลย ว่ามีเมฆนี่ ว่ามันเป็นไปได้ ตอนนี้ค่อยกะ นุ่งเขิงเจียมลงแล้วนะทุกคนเนาะ เปลี่ยนเขิงแล้ว ก่อนอื่นก็เฮาสิย่างมองก่อน นี่คือยังมอง ลัดก่อนทุกคนเกี่ยวกันอ้อมกัน มองเป็นมองใหญ่แต่มองมองชิป คือป่านะมัน มันจะอยู่ในถ้ำนี่ คือยามแล้งยามแล้งยามฝนไหลตลอดเลยนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวคอยสิเอาแหลงไปว่านมันจักบาทก่อนเนาะมันสิ พอมีลุ้นอยู่บ่ ลองวาดมันก่อน คืออายยังมองก่อน มาวันนี้น่าจะมาหลายคนเนาะเพราะว่านัดกันหลายคนอยู่ แต่จุค่อยมาก่อน มีสิมานอยู่บ่เขามาเมื่อซืนมื้อนึงนั้น ได้ปลาในแล้วก็ปลาขาวทุกคนนะ แต่มื้อนี้บ่รู้ว่าสิมานอยู่บ่ ลองไปดูนำกันเนาะเสียดายบ่มีอ่ามือกลองทุกคนเลย เดี๋ยว ถ้ามีปลาถ้าว่ามีหยังข้อยสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่ามันบ่มีมือกลองจับทุกคนเลยถ้าสิตั้งกล้องก็มันสิโดน ปลาดุกปลาดุกทุกคน คิดว่าบ่ถูกได้
มันเกาะ เกาะขี้กัน
โดนพัน
เดี๋ยวไปดูต้มแล้ว ปลาดุกปลาดุก
ปลาตองแน่ว่างั้น
อืมปลาตองจน
ปลาปะปลาปะได้สองตัว มันก็ได้สี่ตัวทุกคนนะ ปลาปลาดุกตัวนึงปลาตองตัวนึงแล้วก็ปลาปะสองตัว ได้ไว้น้อย ได้บ่ ได้บ่ คอยลืมเอาสาย สายอันนั้นมาทุกคนเลยสายตัวดึงแหงหรือสายหยังวะเออนะ ก็ควางลำบากเลยแก้ก็ยาก อายหมาดเลยทุกคน เป็นปลาขาวสุดนี้เป็นปลาขาว ขาวน้อย นี่คือคอยยังมอง กวาดมองอยู่เขาก็ได้ปลาตัวนี้ ใหญ่บ่
บ่นะแต่ดำผ้า
เออนี่ปลาขาวเนาะ
หายใจว่าตัวยังไง
มีคนมาโอ้ ปลาขาว ที่แห่ที่แห่ฝรั่ง ปลาทึกว่าฮะเนาะเจ้าย่อขึ้นมากิน
อืออาทิ ตอนข่อยลอยเข้ามาน่ะปลามันตำมองแห้งๆ
มันต่ำอยู่ห้าแล้วเดี๋ยวได้ทึกเลยตัวนั้น ต่ำอยู่ว่ามันทึกนั่นแหละ เราไปเอามัน นี่ทุกคน ปลาทึกมองเลย
คือปลากับปลา
ลงไปลงไปเอาปลาก่อน โอ้หมานอยู่ทุกคนได้หลายโตเลยมันเลย เดี๋ยวไปเอาปลาก่อนทุกคน คือว่านแห่ในวัน อ่าอยู่คนละฝากแล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็ว่านทุกคนพอได้ ลัดป่าใส่กันนะนะ ความพร้อมกันนะ ฮะ นี่ ต่างได้ละทึกเนี่ย แหฝรั่ง นี่ ฝรั่งก็ทึกครับ ผู้นั้นผู้นั้นคือเสียนน้อยเนาะ มองใหญ่บ่ เอามองใหญ่ลงบ่ เออเอามองใหญ่ลงก่อนทุกคน ตอนนี้ได้เฮาขึ้นพักมือกินข้าวกับทุกคนเฮ็ดกิน นี่ปลาให้กิน มีปลาดุกปลาปากปลาปากปลาปากงอง ปลาบู ปลาบูทุกคน
เขาบอกเนาะ
ว่า
คือเฮาลง ยังมองไว้เนาะทุกคนเอามองใหญ่ลงแน่ มองสิบกับมองห้ามองห้ายังแต่มื้อเช้าได้หลายตัวแต่ ปลาปากน้อยก็เลยเอามองใหญ่ลง หลังจากเราย่างไว้แล้วเรามาเฮ็ดกิน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิลงไปไล่ ไล่มองใหญ่บัดนี้ คือ เศษแห เศษน้อยกัน เศษแหทุกคนเลยโคตรหมานเลย บาทหนึ่งได้ปลา ปลาตองใหญ่สามตัว มื้อนี้มันแดดขนาดเลยทุกคนนะ บ่มีขี้เมฆเลย ฟ้าแจ้ง เลยเหมาะกับการหาปลา นี่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดกิน
เอาละ
จะจับเอาเอาไว้ไง
คนนี้
เดี๋ยวแม่จะเบิ่งนะแม่พาเลยแม่
อืม บาทเดียวได้สามตัวเนาะ
อืม
นี่จะเบิ่งนี่
โอ้ปลาตองใหญ่
อู้
มันเป็นใหญ่
อุ้ยตัวยนอนหน่อยมันเบิ่งปลานี่
มีคู่
เปิ้ลมาเจ้าบ่ได้แล้ว
มันอยู่เป็นคู่
ปาง
บ่ได้มันของข่อยบักเปิ้นก็ต้องบ่ได้แหล้วเนาะ
ไอ้น้อยได้สองตัว เออละ โอ้ย ไก่แท้ๆเนี่ยตัว
โอ้
ปลาตัวนี้ใหญ่
มันบ่ออกเนาะ
เอาเข้าไว้ด้วย ปวดแสบตัวเลย เอาเมื่อแล้ว
สามสี่โตปะตองได้สี่โต
นี่แต่ปลาตอง เออกันละกันนั่นประมาณนั้นแหละขวางอันนี้ก็ได้ของขี่กันนี่
เห็นเลย เห็นแล้วขี่กายอยู่กิน
บอก
อืม
ได้เพียงแม่ไปอยู่นั่นน่ะ
เฮ็ดอะไรกินหน่อย เฮ็ดอะไรกินน่ะ
กิน ทั้งปิ้งทั้งก้อย
นี่ทุกคน เฮ็ดกินเลย ปลาที่เฮ็ดกิน อ๋อตัวนี้ใหญ่กว่าปลาปาก
มันเบิดตัวใด พูน เพื่อนละสองพันไปได้เบิดเพียงชื่อเพียงนะ เอายังเบิดบ่ฮอดพันพัน
คือมาหาบรรยากาศทุกคนนะ อยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เมื่อยแน่ เลยโดนๆพากันมาเทื่อนึงหากินข้าวป่าเนาะ ไปพอไปกินเลย อืมห่มไม้ห่มเตาะแถวนี้มัน เย็นสบายกว่าอยู่ในเมือง โดนพากันมาเทื่อนึง ปิ้งปลาทุกคน ปิ้ง ปิ้งปลาธรรมชาติ
ว่าจะอุ่นไหม เอาไว้
ตัวนี้ต้มทุกคน นี่ต้ม ส่วนปีกนี่สุกแล้ว ตัวนี้ซอยป่ะเห็นยัง แล้ว
ก้อย
เอา ตัวนี้ก้อยทุกคน โอ้ยเป็นหวัดอ่ะ มันมีตะดึงแล้วบ่มีตะต่ำแล้วบ่เนาะ ปะไว้ นี่ทุกคน สุกแล้วพร้อมแล้ว
มันจะบอกข้าว
ลืมอันนี้ได้เลย
แต่สวยนะ
หมดสมหลายโหดมากเลย
ปล่อยปลา
นั่นแหละ
<laughs> นี่จนแดงคุณผู้ชม
จะได้ชม
เอาไว้ได้
ได้ได้
อ้าวสามเขาก็บุปูต่อ
เออแต่แหละ จับ
สมจับตัวซับแน่บันนึงจ้ำก่อน
จำในบ้านบ้านข้าวได้
จับโทรศัพท์
ให้ได้ปลาใหญ่ได้ป่ะ
มาได้
ถ่ายปักถ่ายช่วยพี่ช่วยพี่ กินมดได้ยังหน่อย
ถ่ายนี่เบิ่งเนาะ
ถ่ายเลยเดี๋ยวออน
เรียกเขานะ หนึ่งเขามาบักลายหนึ่ง
กินรสกินรส
หมดเลยจาน
มามามาทุกคน
ไปเขา
โอเคทุกคน ตอนนี้คอยกับกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวก็สิมา อ่ายาบงมอง สิมาหาไรมองก่อนเขาเนาะเขายังกินบ่อิ่ม เดี๋ยวมาดูนะกันว่าสิได้กินแรงบ่ตอนมื้อนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วทุกคนนะกาเกมขึ้นแล้วเพราะว่าค่ำแล้ว ก็ได้กินแรงอยู่ทุกคนเลยมีปลาตอง อ่าได้เมื่อกี้ในปลาตองตัวนึงที่มองเนาะปลาตองใหญ่ครับ ปลาขาวเมื่อเช้านั่นแหละ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะทุกคนเนาะ อ่าหาบรรยากาศได้ดี ในวันพักวันผ่อน นี่ทุกคนผลงานวันนี้ก็ มี ปลาตองสองตัว ตัวใหญ่กับข้าวตัวหนึ่งปลาดุก ปลาปากเนาะ เมื่อกินแรง ตอนนี้ก็เกมเมอร์นะทุกคนเนาะ
ว่าสิไปหนาทางหรือว่า